คำก็รำคาญพออีกคำก็ฉันซ้ำซาก เธอไม่ชอบที่คอยสา วุ่นวายนักไม่คิดอะไร ขอโทษด้วยนะ ที่ภาพบาดตามันแทงหัวใจ เพื่อนเธอนั้นเพื่อนใช่ไหม สนิทแบบนั้นฉันท้อจริงๆ เข้าใจกันหน่อยสิเธอ ถ้าเจออย่างนี้ใครจะทนได้ ทั้งที่เชื่อใจและไม่ได้อยากจะเป็นเหมือนกัน ไม่รู้นักที่หึง มีเหตุผลนะที่หึง ขอเธอโปรดนึกถึง คนรักบ้างจะได้ไหม แค่เพื่อนก็เถิด อย่าใกล้ชิดกันมากไป รู้ไหมไม่ดี มันหึง